ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเจ้า พระบิดาผู้สูงที่สุด ผู้สร้างฟ้าสวรรค์และโลก
ข้าพเจ้าเชื่อวางใจ ในพระเยซูคริสต์ พระบุตร องค์เดียว ของพระบิดา ทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงกำเนิด จากมารีสาวพรหมจารี
คุปะมานาสิไหมที่โพธิยาที่ยาโก สุกุจุกเขนคณะ
ทรงถูกบรรจุไว้ในอุโมงค์ เสด็จลงสู่แดนมรณา ในวันที่สาม ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์ เสด็จขึ้นสวรรค์ประทับณเบื้องขวา ของพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด จากที่นั่นพระองค์จะเสด็จมาพิพากษาคนเป็นและคนตาย
ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และ เชื่อมั่นใน ศาสคนคริสตจักรบริสุทธิ์ ในการร่วมสมานฉันท์ระหว่าง ข้า ธรรมิกชน การอภัยโทษบาป การที่ กายคืนชีพและสมบูรณ์ที่นิรันดร์ อาเมน